สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับทีนี้เราก็จะมา แนะนำเลยนะครับสำหรับ เตาทำ เตาปิ้งย่างไร้ควันใช้ถ่านนะครับ ปิ้งย่างไร้ไร้ควันใช้ถ่านนะครับ สองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่า ขายดีที่สุดนะครับคือรุ่นหนึ่งร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรแต่นี้เรามาคุยกันหนึ่งร้อยลิตรนะครับหนึ่งร้อยลิตรเนี่ยมองภายนอกนะครับ สามารถยืนนะต่อขาได้นะครับหรือถ้าเกิดเราจะเคลื่อนย้ายนะครับเราก็เอาขาพับไว้ข้างในนี้ได้นะครับนะพับเก็บนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดลงไปนะครับก็เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายได้เรียบร้อยนะครับ นี่เรามาดูรายละเอียดนะครับ สำหรับเตารุ่นนี้นะครับ ถังทำจาก ถังน้ำหวานนะครับสังเกตนะครับจะสะอาดนะครับถังน้ำหวานจะสะอาดนะครับ ถังสะอาดนะครับด้านใน จะมีตะแกรงปิ้งสองชั้นนะครับ มีสองชั้น ชั้นบนและชั้นล่างนะครับชั้นล่างก็กว้างขึ้นมานิดนึงชั้นบนก็เล็กขึ้นหน่อยเพื่อว่าเวลาปิดฝาลงมาเนี่ยจะได้ไม่ติดนะฮะ ตัวนี้ใช้ระบบว่าใช้ ใช้ถ่านไว้ข้างๆสองข้างนะครับเราจะมีที่ใส่ถ่าน ทำจากเหล็กหนาเลยนะครับสองข้าง นะซ้ายขวานะครับซ้ายขวาถ่านไว้ตรงนี้สองข้างนะครับเวลาวางอาหารเพื่อจะปิ้งวางไว้ตรงกลางนะครับนี่นะครับวางไว้เต็มเลยครับแล้วเราก็ ปิดนะ เราจะมีช่องมองด้วยนะครับมีช่องมองด้านบนด้วยอันนี้เวลาปิดลงไปเนี่ยมันไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับอะไรอาหารทั้งนั้นนะครับคือเขาจะอบแล้วสุกเสมอกันเหลืองเท่ากันแล้วที่สำคัญคือจะไม่มีควันนะครับเพราะเหตุที่ไม่มีควันก็คือว่าเราปิ้งตรงนี้นะครับมันลงไปไม่โดนถ่านนะครับเพราะถ่านเขาอยู่ด้านข้างแต่ที่ปิ้งเราปิ้งตรงกลางนะมันก็ยงลงไปด้านล่างนะครับซึ่งด้านล่างเราเนี่ยครับก็จะมีอ่า มี มีตัวรองน้ำนะครับน้ำมันจะลงตรงนี้นะครับคุณลูกค้าก็หากระป๋องอะไรก็ได้ครับมาแขวนตรงนี้เพื่อรองน้ำมันนะครับส่วนด้านข้างนะครับจะมีที่เปิดตรงนี้ เขี่ยถ่านออกได้ครับ แต่จริงๆแล้วเขามีประโยชน์คือว่า ถ้าต้องการให้ไฟแรงนะครับก็เปิดสองข้างเลยเขามีสองข้างให้อากาศเข้าเยอะๆไฟก็จะแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิด ต้องการไฟอ่อนก็ปิดลงไปนะฮะไม่ให้อากาศมันเข้าไฟก็จะอ่อนลงแค่นี้นะครับรุ่นนี้ถอดถอดขาได้นะครับนี่ถอดขาได้พอถอดขาก็มาเก็บไว้อย่างนี้เวลาเคลื่อนย้ายนะครับนี่ครับ ส่วนตะแกรงด้านในเนี่ยสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ ทำความสะอาดได้นะนะครับส่วนเวลาปิดปิดก็ อย่างนี้นะครับ สังเกตวัสดุที่ทำ บานพับใช้โซ่นะใช้โซ่ ใช้โซ่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะใช้โซ่มอเตอร์ไซค์ด้านหลังเหมือนกันใช้โซ่มอเตอร์ไซค์นะเพื่อว่ามันจะแข็งแรงกว่าบานพับธรรมดานะครับความแข็งแรงนะครับอันนี้ งานละเอียดเรียบร้อยเลยนะครับการเชื่อมกันอะไรนี่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็รับรองไม่มีควันแน่นอนนะไม่รบกวนชาวบ้านนะครับหรือร้านข้างเคียงนะครับที่เจอปัญหาฟ้องร้องกันนะครับเวลาปิ้งไก่ปิ้งอะไรเงี้ยปิ้ง ตูดไก่อะไรพวกนี้นะครับ เวลามีควันเยอะๆเนี่ยคนปิ้งก็สุขภาพก็เสีย ส่วนคนอยู่ข้างๆก็ เสียสุขภาพเหมือนกันก็ฟ้องร้องกันมาเยอะแล้วทางแก้ปัญหานะครับทางนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเทศกิจจะมาจับหรืออะไรพวกนี้นะครับใช้เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันซึ่งประหยัดถ่านฝากกันถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ